หาเก็บแตงกวาน้อยพี่น้อง เก็บแตงกวา แว่นกะ ตก พื้นดูรถครอบ กระจกแตก ตาหลุดไปข้างนึง <laughs> ตาหลุดไปข้าง ยังบ่ได้รื้อเครือทิ้งพี่น้องเอาก็ ขุดปลูกใหม่ หมดอายุแล้วนี่ อันนี้เมื่อวานบ่ได้เก็บค่ะพี่น้อง ก็เลยหน่วยอ้วนๆ หาเก็บเอาเนี่ยตามป่าหญ้า เหลืองๆแก่ๆเลย มันได้งามแหละพี่น้อง ปกติของเขาสิ งามกว่านี้เนาะเห็ดค้างเห็ด กินปุ๋ยได้กินหยัง อันนี้แล้วแต่หดน้ำกะ บางมื้อก็ ไม่ได้รด นี่ โอ้ยมางองมาแงง เบิ่งแล้วก็โอ้ แตงไทยค่ะ เป็นเฉพาะตรง อันนี้ อยู่ในปากหลุมเขาเนี่ยแหละพี่น้องกองโยนะแล้วก็แล้ว อันนี้ก็ แตงอ่อน ยังบ่ยากพี่น้อง ที่จริงรุ่นนี้เนาะนี่กินกับน้ำพริกก็แซ่บ กินกับลาบกับหยัง เก็บฝั่งโน้นก่อนพี่น้อง เบิ่งฟักทองกะ ยอดเหียดเหียดน้อยๆบ่สมบูรณ์ หาเก็บแตงกวา เก็บ แบบนี้เนาะเขาเอิ้นว่าสุดยอด บ่แม่นสุดยอดเด้บ่แม่นเก่งเด้สุดยอดค่ะ ผลงานสุดยอดนะ สุดเครือหั่นนะ สุดยอด <laughs> เว้าไปสิคนละภาษา โอ้ย ฟังยากเนาะพี่น้อง เอา สุดยอด สุดเครือ ภาษาบ้านเฮากันนี่ หน่วยยาวๆนี่ สุดเครือ แตงโมคือกันนี่สุดไปเบิดเลยผู้อย่างผู้แนว อืม ขอโลกขอแค่แล้ว นี่แหละค่ะปลูกกินเนาะเราบ่แม่นมืออาชีพเด้พี่น้อง เข้าใจคำว่ามืออาชีพไหมคะ อันนี้มือสมัครเล่น ปลูกไว้กินเองก็แบบนี้แหละโอ้ อันนี้หนอนเด้อพี่น้อง หนอนกิน Yaisom เบิ่งว่ะ นี่ บ่มีแว่นเบิ่งพี่น้องบ่เห็นหุ่งนี่ ไอ้พื้นนี่ก็ หนอนก็มีคือกันนี่เลียมันเห็นบักผิวเขาเนี่ย Yaisom เห็นอยู่ว่านเนี่ย สุกบ่สุกแหละ เครือเซ็ตก็กินนั่นแหละพี่น้อง เครือเหี่ยวใกล้สินั่นแหละ บ้งนอนกินแล้วก็ เป็นไปแนวต่างละบาด ปกติเขาเอาไว้เครือละหน่วยเนาะ Yaisom เป็นเท่าใดเก็บไว้เบิด เน่าไปนำ เน่าไปนำ เก็บถั่วค่ะพี่น้องบัดนี้ นี่ถั่ว ถั่วฝักยาว เลือกหน่วยอ้วนๆ ตำกินเทื่อละ สามฟักสี่ฟักนี่ก็โอ้ย เอาหาใดพี่น้อง ฝักอ้วนๆเลย เออบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องถั่วก็ได้ บ่ได้ปลูกหลาย ปลูกสามหลุม <laughs> ยันได้ขายบ่แม่นหยังดอก โอ้ย อ่อนโซนยันได้ขายบาทนี่ เว้าเล่นซื่อๆพี่น้อง <laughs> ตามแห้งเฮานี่แหละเนาะเมื่อยเลย เฒ่าแก่มาแล้วก็มีเบิดแล้วพี่น้อง Yaisom ก็ เว้าเล่นม่วนนี่แหละ มีหลายก็แห้งอยากขายแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าแห้งกำลังเฮาบ่สู้ โอ้ย มาฝั่งนี้กัน กำลังแรงไม่สู้ค่ะ มาเก็บผักเก็บถั่วยามแลงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เก็บไว้อีกมือสองมือก็ยังได้ยังบ่แก่ง่าย เดี๋ยวหาหน่วยอ้วนๆไปตำกิน ตำใส่มะขามเปียก อุ้ยติดอย่างเนาะ ถ้าตำใส่มะขามเปียกนี่ Yaisom สิบ่ใส่มะนาวพี่น้อง ชอบมะขามเปียกมากกว่า ตำแตงตำถั่วนี่ จะใส่มะขามเปียก อันนี้เก็บไว้ก่อนเนี่ย ยังจะอ้วนๆเอาอ้วนๆแบบนี้ ตำจังแซ่บค่ะ กระบดกพี่น้อง ไม่ดก ได้แล้วสามฝัก เบิ่งข้างถั่ว Yaisom เบิ่งอ้าวพี่น้องเอ้ย ปลายไม้ไผ่นี่แหละ โอยุโอโยใส่ เลาะเก็บแตงกวาเก็บถั่วยามแลงค่ะพี่น้อง เบิ่งข้าง Yaisom ใส่ปลายไผ่ ปลายน้ำมันนี่เลย ถั่วไม่มีค้าง เห็ดปลายน้ำมันนี่เลยพี่น้อง ตามภาษานี่เลย เดี๋ยวบ้าน กระต๊อบน้อย Yaisom เซ็ต Yaisom ก็ ที่นอนอยู่สวนพี่แหละพี่น้อง ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ้านด้วย สวนด้วยเห็ดคั่วอยู่สวนเลยบัดนี้ เลือดเปลืองแต่ค่าน้ำมันเที่ยวค่ะ จากบ้านมาสวนก็ประมาณสี่กิโลเมตรเนี่ย เมื่อยอายุหลายแล้วก็เที่ยวแล้วก็เมื่อยพี่น้องขับรถขับเรือมอไซค์เนาะ ได้ ได้สี่ฟักพี่น้องพอดีตำเลยนะ แตงกวาแล้วก็ถั่ว ส่วนบวบยังบ่เก็บค่ะ ปล่อยไว้ก่อน แตงโมกับข้าวเลาะข้าวแหล่ใครอยากมา กินกับมาเด้อหมักแตงโมปลอดสาร ช่วงนี้แหละค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ เอ๊ะจะขอให้เบิ่งก่อน นี่ยั่วยวนพี่น้อง <laughs> เอ๊ะ ใกล้สิสุกแล้วบ่พี่น้องนี่ควันน้อยๆแล้วนี่ มือจักอยู่สิใดบ่เห็นหุ่งพี่น้องตาบ่ได้ใส่แว่น ป๊อกป๊อก ของมักเด้อพี่น้องแตงโม ถ้าเฮาอยู่สวนเนาะนอนบ้านสวนนี่ เฮาก็สิดูแลง่ายพี่น้องค่ำมืดเฮาก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละ เดี๋ยว Yaisom ว่าจะติด Wi-Fi ด้วย ไม่รู้ว่าจะติดได้แล้วก็มีเน็ตดีอยู่บ่ ก็รอลุ้นรอชม การเฮ็ดคลิปก็อาจสิดีขึ้น เพราะว่ามีเน็ตอยู่ที่สวนแบบนี้เนาะ มี Wi-Fi แบบนี้ อันนี้บางทีจะไลฟ์สดหรือว่าตอบหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย ก็ตามประสาเพลง Yaisom เนี่ย เพราะว่า Yaisom ก็ตอบโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ บ่ได้ใช้คอมใช้หยังเลย เพราะว่าใช้บ่เป็นพี่น้อง บ่เคยเล่น บ่เคยจับเลยตั้งแต่เกิดมา แล้วก็บ่จับ เพราะว่าสิเสียเวลา เฮาก็อายุรุ่นนี้แล้วนะ บ่แม่นคนทำงานเนาะ ถ้าสิไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นก็เวียกอื่นก็สิบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ มัวแต่ไปเริ่มต้นใหม่ในคอมในหยังเนาะ เฮาไม่ใช่คนทำงาน ก็สิเสียเวลาเวียกการงานอื่นก็บ่ได้เฮ็ดเลย เดี๋ยวแต่เฒ่าเพิ่นก็สิเหล่สายตามองมาพะนะ อันนี้คือดอกผักกาดสร้อยพี่น้อง จะเก็บเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่ ส่วนอันนี้คือผักกาดกวางตุ้งกินต้นกินใบ สมก็สิเอาดอกเขาไปกินอีก ก็สิเก็บไว้เอาเม็ดพันธุ์นำพี่น้อง ปีนี้จะเก็บไปเยอะอยู่ นี่ เดี๋ยวสิฮักเอายอดเขาค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ หรือว่าสวนโคกมืด เกษตรครอบครัวเกษตรบ้านๆเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พาพักไปกินน้ำ Yaisom เด้อ ไปก็ได้ แบ่งให้ค่ะ แบ่งให้ แบ่งให้ มาเอาเลย มาเอาเลย โอ้ย เพี้ยได้นี่ <laughs> ดำๆแม่นอีหลี เพี้ยตัวอ่อน